เร็วๆเหมือนกันวันที่แบบเราจะได้แบบ ขอเขาหรือว่าแบบแต่งงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริง ๆ ก็ บอกแหละว่าจริง ๆ ก็ คนนี้แหละครับ
Oh my god
แต่ว่า
รายการเรามันดี รายการเรามันปัง
เอาเลิกรายการเนี่ย ไม่อยากรู้แล้วใครฆ่าใครไม่อยากรู้แล้ว จบแล้วฟินตรงนี้พอละจบแค่นี้ละ โอ้ย แหม
Oh my goodness.
มัน ไม่รู้จะถามอะไรที่คำตอบนี้แล้วสุดไปกว่านี้แล้วเนี่ย
ถ่ายไว้หรือเปล่า ดีมาก
โอ้โห คือมันเป็นคำตอบที่มันไม่รู้จะถามคำถามไหนอีกแล้วไง
พ่อต้องเห็นทุกคนเป็นหนึ่งเป็นญาญ่า <laughs> ไปม้วนแบบ
โอ้สุดจริงที่ธรรมดาไปตอบอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่พี่แต่ ผมมารายการนี้บ่อยมาก แล้วก็เจอคำถามแบบนี้นานมากแบบบ่อยมากๆอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าผมว่าด้วยโอกาสและจังหวะครับ ก็ถือว่าเราได้พูดเรื่องนี้กันมากขึ้น เพราะว่าเราเองก็โตๆกันด้วยอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นเกียรติของพี่มากที่พี่ได้นั่งฟัง